เรื่องหลักที่เราจะใช้เวลากับมันพอสมควร ถ้าออกแล้วยากเลยก็คือเรื่องสารนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องสารก็ ตั้งแต่พื้นฐานเลย เปลี่ยนสถานะสมบัติทางเคมีหรือกายภาพ อันนี้เอา พื้นๆกันนะ ใครไม่ได้ตรงไหนถามได้เลยนะ สมบัติทางกายภาพ มันเป็นแค่นิยามคำเฉยๆนะ กายภาพกับเคมีแค่ต้องรู้ว่า ถ้าเขาพูดถึงกายภาพพวกนี้คือเกิดสารใหม่ไหม ไม่เนาะ กายภาพก็คือเป็นแบบไม่เกิดสารใหม่ สารก็คือสิ่งที่เราแบบจับต้องได้อย่างเงี้ย ต้องการที่อยู่พวกนั้น อ่ะ อันนี้ไม่เกิดสารใหม่ก็คือไม่เกิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่เกิดสารใหม่ สังเกตได้ง่าย สังเกตได้ง่ายนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสารที่เราพูดถึงมันคือสารใหม่เนาะ สารใหม่ก็คือพวกที่ต้องมีอะไรแบบไม่เหมือนเดิม นั่นคือสารใหม่ สังเกตได้ง่ายนั่นคือสมบัติทางกายภาพ ให้คิดว่ามันมีการเกิดสารใหม่ไหม อย่างเช่น เอ่อ พี่เอาเกลือไปละลายน้ำ เกิดสารใหม่ไหม เออ พี่เอาเกลือนะ สมมุติมีบีกเกอร์นะ อันนี้ไม่ต้องวาดตามก็ได้ดูเล่นๆ อ่ะ สมมุติพี่มีน้ำ เอช ทู โอ ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป คนคนสารละลาย คนคนปุ๊บ เกลือก็เป็นไง ละลายใช่ป่ะ แต่ อ่า อาจจะมีตะกอนอยู่ข้างล่าง แต่ถ้าพี่เอา บีกเกอร์เนี้ยไประเหยน้ำออกก็ได้อะไรกลับมา ก็ได้เกลือ โอเคไหม เพราะฉะนั้นมันแค่อาจจะมีการละลาย แต่มันไม่ได้เกิดสารใหม่ คือคุณสมบัติเหมือนเดิมนะ ก็คือสารยังมีคุณสมบัติเหมือนเดิม อย่างเช่นการละลาย การละลายเนาะ การเปลี่ยนสถานะ อย่างเช่นน้ำเอาไปใส่ช่องฟิต เออ มันก็คือแค่แข็ง แต่ถ้าเอาออกมามันจะ ละลาย เพราะฉะนั้นไม่เกิดสารใหม่ มันจะกลับไปกลับมาได้ง่าย ก็คืออย่างเช่นการเปลี่ยนสถานะ การนำไฟฟ้าเกิดสารใหม่ไหม นึกถึงสายไฟ มีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่าน สายไฟเปลี่ยนสภาพปะ ไม่เนาะ เพราะฉะนั้นการนำไฟฟ้าไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นค่ะ นำไฟฟ้านำความร้อนพวกนี้ไม่มีสารใหม่เกิดขึ้น อ่ะส่วนสมบัติทางเคมี สมบัติทางเคมีก็คือ พวกนี้ก็คือเกิดสารใหม่ เดี๋ยวพี่จะเน้นคำว่าสารใหม่คือในเคมีนะ อันนี้ข้อสำคัญคือเกิดสารใหม่ อ่ะ สารใหม่คืออะไร สารใหม่คือคุณสมบัติไม่เหมือนเดิม สารใหม่นะ ก็คือมีคุณสมบัติไม่เหมือนเดิมคุณสมบัติไม่เหมือนเดิมนะ เอากลับมาไม่ได้ เอากลับมาไม่ได้ ถ้าจะเอากลับมาต้องผ่านกระบวนการทางเคมีที่ซับซ้อนขึ้น อย่างเช่นไข่ ไข่เอาไปทอดอย่างเงี้ย จะทำให้เป็นไข่ดิบได้ก็ยาก แต่ต้องแยกให้ดีนะ อย่างเช่นไข่ไก่ ตอกโป๊ะเปลือกไข่แตกสารใหม่สารเก่า เกิดสารใหม่ไหม พี่มีไข่ไก่หนึ่งฟอง ไปตอกปุ๊บแตกออกมา เออ มันก็คือยังเป็นไข่เหมือนเดิมโอเคไหม แต่ถามว่าเอากลับมาเหมือนเดิมได้ไหม มันก็เอากลับมาเหมือนเดิม แต่ยากเหมือนกันแหละ ถ้าเปลือกไข่แตกอะ แต่ว่าคุณสมบัติมันก็คือยังเปลือกไข่เหมือนเดิม ลักษณะอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่คุณสมบัติมันต้องต่างจากเดิม ถ้าเป็นสารใหม่นะ คุณสมบัติต้องต่างจากเดิม อ่ะ เรื่องสมบัติเคมีและกายภาพอันเนี้ยมั่นใจเลยว่าเจอแน่นอนทุกสนามสอบนะ เรื่องนี้จะจะทวนกันบ่อยๆ เดี๋ยวพี่สรุปให้อีกที อันนี้ให้เลือกวงเองก่อนเลย อย่างเช่น โล เอ่อ ทองแดงเป็นโลหะที่นำไฟฟ้าเป็นเคมีหรือกายภาพ อ่ะ สมบัติทางกายภาพ กายภาพคือไม่เกิดสารใหม่เนาะ ก็คือเรื่องการนำไฟฟ้าเนาะ นำไฟฟ้าไม่เกิดสารใหม่ อ่ะ อันนี้เป็นกายภาพเหล็กโดนความชื้นแล้วเป็นสนิมเหล็กสัญลักษณ์ธาตุก็คือ เอฟ อี เนาะ สนิมมันไม่ใช่เหล็กอีกแล้ว มันเปลี่ยนไปเป็นตัวนี้ เอฟ อี สอง โอ สาม เออ มีน้ำมาเกาะคร่าวๆเนาะ สูตรทางเคมีไม่เหมือนเดิม ความเป็นเหล็กกับความเป็นสนิมก็ไม่เหมือนเดิม เป็นเคมีค่ะ เป็นเคมี น้ำเดือด จุดเดือด จุดเดือดน้ำปกติ เอช ทู โอ สถานะเป็นของเหลวพอมันเดือดมันยังคงเป็น เอช ทู โอ แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือร้อนขึ้นจาก liquid กลายเป็นแก๊ส โอเคไหม จาก liquid กลายเป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนกลับไปกลับมาค่ะ เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ครูน้ำครูวันมีคอร์สเรียนออนไลน์ เตรียมสอบเข้ามหนึ่ง
คอร์ส Warm Up เป็นคอร์สเนื้อหาคณิตวิทย์ สอบเข้าม หนึ่ง ครบพร้อมสอบ จะเหมาะสำหรับน้องป ห้า ที่อยากจะเรียนเพื่อเตรียมตัวล่วงหน้าในการติวเข้าม หนึ่ง หรือพี่ป หก ที่อยากย่นเวลาในการเรียนให้ทันกับการสอบ
ทักมาได้ที่กวดวิชา Together เลยค่ะ ครูน้ำครูวันยินดีให้คำปรึกษานะคะ